กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ Adam Walk Through นะฮะสำหรับ EP นี้นะครับก็มาฉลองกันก่อนเลยพิเศษมากๆนะครับกับยอด Subscriber ที่ทะลุ 20,000 ไปแล้วนะฮะก็ต้องขอขอบคุณทางมิตรรักแฟนเพลง FC ทุกท่านนะฮะที่ให้การสนับสนุนทางอดัมมาเป็นอย่างดีนะก็จะขอนำ Energy ตรงนี้นะครับมาเป็นกำลังใจนะครับให้กับทางทีมงานของเรานะครับในการทำคอนเทนต์เกี่ยวกับงานออกแบบตกแต่ง interior นะท่านผู้ชมได้รับชมกันเพลินๆสวยๆต่อๆไปนะฮะแล้วก็ที่สุดเลยนะฮะปลายปีนี้นะครับก็หวังเลยนะฮะว่าทะลุ 100,000 sub นะฮะจะได้มีสปอนเซอร์ใจดีเข้ามานะฮะตอนนี้เราก็มีสปอนเซอร์อยู่แล้วนะก็คือเป็นทางอดัมนั่นเองนะ <laughs> สปอนเซอร์ตัวเองนะครับก็กลับมาเข้าเรื่องของเราแล้วกันนะฮะสำหรับ EP นี้มีความพิเศษมากๆนะฮะเราได้มีโอกาสเข้ามาทำงานออกแบบตกแต่งที่คอนโดที่อยู่ใจกลางของย่านคาเฟ่นั่นเองนะฮะเป็นที่ไหนไปไม่ได้นะครับก็เป็นที่นี่นะครับย่านอารีสัมพันธ์นั่นเองนะฮะตอนนี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่ที่โครงการ KALM Penthouse Ari นะฮะซึ่งย่านละแวกเนี้ยก็เป็นดงคาเฟ่เลยมีสวยๆดังๆหลายๆที่มากๆนะครับซึ่งส่วนตัวผมก็มักจะใช้เวลาว่างๆมาที่นี่ค่อนข้างบ่อยนะฮะ และแน่นอนนะครับไหนๆก็ได้มีโอกาสมาอยู่ย่านคาเฟ่ที่มีการออกแบบตกแต่งกันแบบว่าสุดๆกันทั้งนั้นเลยนะฮะก็ขอทำตัวกลมกลืนนิดนึงนะฮะสำหรับที่นี่นะฮะขอทำงานแบบว่ามีความเป็นวัยรุ่นมากๆนะฮะแล้วก็มีความแบบน้อยแต่มากนะฮะดูไม่เบื่อ timeless ด้วยนะฮะและอีกอย่างหนึ่งเลยนะฮะเรามีความพิเศษเลยเราอยากจะดึงงานที่เป็นงานแนวสแกนดิเนเวียนมาใช้ที่นี่นะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันว่ามันจะสแกนขนาดไหนยังไงจะมีความฟรุ้งฟริ้งน่ารักสวยงามละมุนน่าอยู่ homey ขนาดไหนนะครับไม่พูดเยอะนะครับมาดูกันเลยดีกว่านะครับมาติดตามพร้อมกันกับรายการ Adam Walk Through ครับ มาดูภาพรวมกันก่อนนะฮะสำหรับที่นี่นะครับที่ KALM Penthouse Ari นะฮะก็จะเป็นห้องขนาด 101 ตารางเมตรนะฮะประกอบไปด้วย1 foyer นะครับ1 living room 2 bedroom แล้วก็ 2 bathroom นั่นเองนะฮะในส่วนของ Scope of Work ที่เราได้รับมอบหมายให้ทำที่นี่ก็จะมีในส่วนของตั้งแต่ทาง foyer เข้ามานะครับแล้วก็มี living room นะครับแล้วก็จะมีห้อง master bedroom นั่นเองนะฮะ ในส่วนของ foyer เนี่ยก็จะเป็น function base ก่อนเลยนะฮะเราคิดจากฟังก์ชันการใช้งานเป็นหลักเลย แล้วค่อยเอาตัวดีไซน์ interior เข้าไปครอบนะฮะในส่วนนี้นะครับก็จะมีในเรื่องของการใช้งานที่เรานึกถึง sequence การใช้งานก่อนที่จะออกไปทำงานนั่นเองนะฮะแล้วก็เรื่องการ organize เก็บของอะไรต่างๆนะครับในเรื่องของวัสดุนะฮะเราก็มีการเลือกใช้นะครับตัวลามิเนตไม้นะครับลายไม้สี warm ๆหน่อยเอามากรุนะครับปิดทับตู้ทั้งหมดเลย ซึ่งฟังก์ชันของตู้นี้นอกจากจะเป็นตู้เก็บรองเท้านะก็จะมีเก็บของต่างๆได้ด้วยนะครับเวลาแบบมี messenger มาส่งมี LINE MAN มาส่งก็สามารถเอากล่องเก็บตามชั้นต่างๆได้เลยนะฮะแล้วก็จะมีหน้าบานที่เราทำซ่อนไว้นะครับในส่วนของ laundry นะครับเป็นพวกเครื่องซักผ้าอะไรต่างๆนะครับก็ทำให้จัดเก็บดู seamless เรียบร้อยดีนะฮะ ต่อมานะฮะมีความใส่แฟชั่นเข้าไปมากกว่านั้นอีกนะฮะก็คือเป็นตัวกระจกเต็มตัวนั่นเองนะครับเป็นกระจกบานใหญ่เลยนะฮะอันนี้เป็นงาน freeform เราคิดคอนเซปต์มาจากมะม่วงนั่นเองนะฮะมะม่วงของไทยนี่แหละนะฮะเอามาขยายตีความออกมานะฮะก็คือทำเป็น shape เป็นรูปคล้ายๆเป็นผลมะม่วงใหญ่ๆนะครับแบบสุกกำลังดีเลยนะฮะแต่เอาความ polygon เข้าไปด้วยนะครับให้มันแบบว่ามี shape ที่มันไม่แบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นไม่ได้ turbo smooth มันไปมากนะครับมันก็จะแบบมีความแบบปึ๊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 บมีเป็นเหลี่ยมๆนิดนึงนะฮะให้รู้สึกว่า มันไม่เหมือนมันจะไม่สมบูรณ์นะฮะแต่ว่ามันดูได้เหมือนจินตนาการกับมัน enjoy มันได้ทุกๆวันเลยนะฮะนอกจากมีเรื่องของตัวกระจกเนี่ยเรามีการสอดแทรกนะครับตัวชั้นวางของเอาไปเสียบเข้าไปในตัวชั้นกระจก อันนี้การทำงานก็ต้องค่อนข้างคิดกันอย่างละเอียดนะครับแล้วก็เคลียร์แบบต้องดีนะครับไม่งั้นงานออกมาไม่สวย ก็เหมือนจะวางยาตัวเองอีกนะฮะเราก็เคลียร์แบบค่อนข้างหนักเหมือนกันสำหรับงานนี้นะฮะมีการซ่อนไฟข้างไปข้างหลังนะครับก็ลงตัวนี้ครับด้านหนึ่งหนักๆเลย แต่เป็นผนังเรียบๆดูไม่เกะกะอีกด้านหนึ่งมี shape freeform ออกมาเป็นมะม่วงนั่นเองนะครับแบบว่าถ่ายรูปลง Instagram นี้รับรองโอ้โห จัดเต็มนะสวย chic cool แน่นอนนะฮะ ขยับมาต่อนะฮะในส่วนของ Main Living Room นะในส่วนตรงนี้ก็จะมีคอนเซปต์นะครับที่เราเอามาใช้นะครับเป็นเรื่องของความนุ่มนวลใช่ไหมฮะความแบบดู smooth ก็คือเราจะมีการลบมุมทั้งหมดเลยนะฮะในส่วนของมุมต่างๆของตัวเฟอร์นิเจอร์ built-in ที่เราออกแบบไปเนี่ยมันจะถูกลบมุมด้วยเป็นมุมโค้งหมดเลยนะฮะก็มาดูส่วนแรกก็คือจะเป็นตัวทีวี wall นะฮะตรงนี้เราก็จะติดตั้งทีวีขนาด 75 นิ้วค่อนข้างใหญ่นะครับระยะพอดีกับการนั่งโซฟาเลยนั่นเองนะครับก็จะมีวัสดุนะครับเป็นพวกงานเป็นบานสีพ่นนั่นเองครับเป็นเรียบๆนะครับเป็น solid color นะฮะแล้วก็จะมีตัว ผนังหินทวาทีนข้างล่างมีเตาผิงนะครับในส่วนของเตาผิงตัวนี้ก็จะเป็นแบบโมเดลใหม่ด้วยนะเป็นแบบใช้เป็นระบบไอน้ำนะครับแล้วก็โดน LED ขึ้นมาให้เป็นเอฟเฟกต์อีกแบบนึงคล้ายๆเป็นแบบไฟจริงขึ้นมาเลยนะฮะนอกเหนือจากความสวยงามละมุนแล้วนะก็คือในเรื่องของการ organize เก็บของนะครับในส่วนของพวกนี้ข้างบนสามารถที่จะเปิดเก็บของต่างๆได้อย่างจุใจเต็มที่เลยนะฮะ มาดูงานฝ้ากันต่อนะฮะก็อย่างที่บอกนะครับที่นี่ก็จะเป็นคอนเซปต์น้อยแต่มากนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ออกแบบตกแต่งฝ้าในรูปแบบ traditional แบบดูหวือหวาฉูดฉาดแบบดูตะโกนออกมานั่นเองนะเราจะทำแบบซ่อนๆนะฮะก็ detail อันนี้จะเป็น detail ที่แบบค่อนข้างลึกเลยนะฮะในเรื่องของ shape ต่างๆคอนเซปต์ที่เนี่ยมันจะมีการลบมุมโค้งๆต่างๆเนี่ยเราเอาไหลขึ้นมาใช้ที่ฝ้าด้วยนะครับงานซ่อนฝ้า drop ของเราเนี่ยที่เนี่ยนะครับก็จะเป็นมุมโค้งๆซึ่งชิ้นงานที่เนี่ยทำยากมากเลยนะฮะนี่ต้องบอกเลยนะฮะก็ต้องชื่นชมทีมงานนะครับว่าเก่งมากๆเลยนะครับนอกเหนือไปจาก shape ที่มันสวยแล้วก็มีการซ่อนไฟซึ่งแน่นอนนะครับทางมาตรฐานของ Adam Standard เนี่ยก็คือ ให้มีแสงแต่ไม่ให้เห็นแหล่งกำเนิดแสงนั่นเองนะครับทางอดัมนะก็ต้องมีการจัดการนะครับในเรื่องของการติดตั้งตัว strip light นะฮะเข้าไปนะครับว่าตำแหน่งไหนที่จะแบบมองทุกๆมุมอ่ะไม่เห็นแสงมากระแทกตานั่นเองนะฮะ เดี๋ยวแสบตาครับ มากไปกว่านั้นนะครับเราก็มีเพิ่มความหรูหรานะครับความฟุ้งฟิ้งนะฮะด้วยตัวไฟดาวนั่นเองนะฮะที่นี่นะครับที่เราเคยทำไปโปรเจกต์หนึ่งนะครับเป็นที่ลาวิกนะครับมันเป็นแบบฝ้าสีแบบอันนั้นเป็นกาแล็กซี่หน่อยนะฮะก็เป็นมืดๆสีดำๆนะฮะแต่นี่เป็นขาวๆนะครับคาเฟ่นะครับต้องฟุ้งฟิ้งอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของ Loose Furniture นะครับทางอดัมก็ได้รับมอบหมายให้ดูแลนะครับในส่วนแรกเลยนะฮะก็คือเป็นตัวโซฟาที่ผมกำลังนั่งอยู่ตรงนี้นะฮะก็คือจะเป็นโมเดลมีชื่อรุ่นว่า New นั่นเองนะฮะตัวนี้จะเป็นโซฟา L shape นะฮะตัวนี้เรามีการ customize นะครับให้ขนาดเนี่ยมัน perfect กับ space ตรงนี้นั่นเองนะครับก็จะมีความเป็นลอนๆที่เรามาใช้ในตัวด้าน bed นะฮะก็จะดูนุ่มนวลนะครับน่ารักดีนะฮะและที่เนี่ยเราทุกอย่างมันนิ่งหมดแล้วเราอยากให้มีความ pop up ขึ้นมาแต่เราไปลงในเรื่องของหมอนนั่นเองนะครับหมอนเรามีเล่นแบบ colorful มากๆนะครับสีแบบเบอร์กันดี้นะครับสีเขียวสีเหลืองอะไรพวกนี้ตัวลายต่างๆให้มันรู้สึกว่ามันมีความเป็นวัยรุ่นขึ้นมานั่นเองนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นตัว side table ข้างๆนะครับก็เป็นโมเดลใหม่ของเราเช่นเดียวกันนะครับมีชื่อรุ่นว่า Avocado ฮะที่ก็มีการ customize มันอีกใช่ไหมเราสามารถเลือกสีได้นะสำหรับที่เนี่ยเราจะใช้เป็นตัวสี Ivory นั่นเองนะครับเป็นจะออกเป็นโทนครีมๆขาวๆนั่นเองนะครับแล้วก็มาคู่กันกับตัว Coffee Table นะฮะที่เราใช้เป็นรุ่นเฉดนั่นเองนะก็เป็นรุ่นท็อปฮิตขายดีอีกหนึ่งรุ่นของเรานั่นเองนะครับในส่วนของ dining area เนี่ยเราเลือกใช้เก้าอี้อาหารเป็นโมเดล Patrick นะฮะก็เป็นโมเดลใหม่ของเรานะครับเอามาคู่กับโต๊ะอาหาร Emma นั่นเองนะครับก็เป็น combination ที่น่ารักนะครับออกมาลงตัวในส่วนของ main living room ตรงนี้นะครับ มาดูต่อในส่วนของผนัง feature wall นะฮะ ตรงนี้เราก็จะมีไฮไลท์เด่นๆเลยนะครับ ก็คือจะเป็นตัวหินอ่อน ตัวนี้เราเลือกใช้ตัวหิน Onyx Persia นะฮะมาใช้นะครับ เป็นหินที่มี character ออกเป็นโทนเขียวๆนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นเขียวแบบ พาสเทลหน่อยนะครับ น่ารักดีนะตรงนี้ แล้วก็เอามาติดตั้งนะครับ แล้วก็จะมีการซ่อนไฟตัว LED strip เข้าไป ในมุมของไฟเนี่ยตรงนี้ด้านมุมด้านบนที่ไปเชื่อมกับฝ้าเนี่ยยังมีการทำ detail เป็นมุมโค้งเข้าไปอีกนะฮะ ก็โอ้โหจัดสุดทุกมุมจริงๆนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีการทำผนังเบิ้ล layer ออกมานะครับแล้วก็กุตัวผนังที่มันเป็นพวก skim งานแบบเป็น texture ต่างๆนะฮะแล้วก็มีการเบรกนะครับงานด้วยตัวเส้นคิ้วสีดำนะเอามาใช้นะครับ และตรง center ของมันเนี่ยเราก็มีการวางตัวคอนโซลเข้าไปนะครับมีชื่อรุ่นโมเดลว่า Quattro นะฮะซึ่งถ้าท่านผู้ชมนะครับกำลังมองหาตัว Loose Furniture สวยๆนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชมของเราได้นะครับที่โชว์รูม Adam Flagship Store นะฮะอยู่ที่ CDC นะครับตึก D ชั้น 2 เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 10:30 นจนถึง 1 ทุ่มนั่นเองนะครับ พาท่านผู้ชมนะครับมารับชมความสวยงามกันต่อนะครับในส่วนของห้อง Master Bedroom นะฮะสำหรับคอนเซปต์ห้องนี้ก็ยังเป็นคอนเซปต์เรียบหรูดูแพงน้อยแต่มากนะครับตามคอนเซปต์ข้างนอกเข้ามาเลยนะฮะซึ่งในส่วนหลักเนี่ยก็คือจะเป็นงานตัวเตียงนะครับซึ่งหัวเตียงที่เราดีไซน์เนี่ยก็จะเลือกใช้ character นะครับดีไซน์ที่มันเป็นความโค้งมนเข้ามาใช้ที่หัวเตียงด้วยนะฮะก็จะมีหัวเตียงที่มีด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยเป็นมุมโค้งๆนะฮะประโยชน์ของมันเนี่ยไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวนะครับก็คือเป็นเรื่องของการบังการ reflect จากห้องน้ำเข้ามามันจะสะท้อนกระจกนั่นเองนะฮะอาจจะกวนสายตาเวลานอนนะครับในด้านซ้ายมือนะฮะและอีกด้านหนึ่งขวามือเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของช่วยบังแสงที่มันมาจากตัวหน้าต่างด้วยนะครับก็ได้ทั้งความสวยงามแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานที่ practical มากๆนะครับต่อมานะครับก็คือเป็นเรื่องของวัสดุเราเลือกใช้เป็นตัวงานลามิเนตลายผ้านะครับเอามากรุโค้งดัดโค้งนะครับแล้วก็ส่วนด้านบนเนี่ยผนังต่างๆเรียบๆเนี่ยเราก็ยังเป็นผนังที่เป็นการกรุด้วยลามิเนตที่เป็นผิว texture skim นั่นเองเข้าไปนะครับในสำหรับส่วนเตียงครับทางทีมงานดีไซเนอร์ของเราก็ได้ดีไซน์ตัวโมเดลเตียงนี้ออกมานะครับแล้วก็ให้แบบใช้เฉพาะที่นี่เท่านั้นเลยมอบให้เลยนะครับที่อื่นไม่ได้ทำรุ่นนี้แล้วนะฮะ <laughs> unique สำหรับที่นี่เลยนะฮะ จะเป็นเตียงขนาด 6 ฟุตนะครับซึ่งมี character แบบยกสูงขึ้นมามีขาน่ารักน่ารักนะฮะแล้วก็เป็นหุ้มด้วยผ้าทั้งหมดเลยเป็นโทนเทาๆแบบให้มันดูแบบเด่นออกมาจากฉีกออกมาจากตัวห้องนั่นเองนะฮะ มาดูฟังก์ชันการใช้งานกันต่อครับก็จะมีผนังทีวีนะครับตรงนี้เราเลือกใช้เป็นขนาด 65 นิ้วเล็กลงมาหน่อยกำลังดีนะครับแล้วก็ตัวผนังเนี่ยก็คือจะใช้เป็นตัววัสดุเดียวกันเป็นงานพวกสีพ่นขาวๆอะไรพวกนี้มาใช้นะครับก็มีพวกหินเอามาสอดแทรกมีการซ่อนไฟต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีมุมน่ารักน่ารักมุมหนึ่งนะครับเป็นมุมของโต๊ะทำงานนะที่เราเลือกใช้เป็นตัวกระจกสีดำนะฮะเอามากรุให้มันมี layer มี dynamic นิดนึงแล้วก็มีความสะท้อนออกมานะฮะ พาท่านผู้ชมมาดูต่อในเรื่องของ detail เกี่ยวกับฝ้านะครับคอนเซปต์ยังเป็นคอนเซปต์เดิมนะครับมีความโค้งมนเข้ามานะครับเราเลือกใช้ตัวไฟเส้น LED strip นะที่มันเป็นแบบ flex นะฮะที่มันสามารถดัดโค้งได้เอามาใช้ตรงมุมโค้งเนื่องจากว่าทางดีไซเนอร์เราบอกนะบอกว่า เนี่ยตรงนี้อยากให้ฝ้ามันโค้งด้วยมีมุมโค้งไม่อยากได้เหลี่ยมๆเหมือนที่ทำในทุกๆโปรเจกต์นะฮะ ก็ทีมงานเราก็ หาทำอีกแล้วนะฮะอันนี้ทำยากเหมือนกันนะครับติดตั้งยากนะครับแต่ก็ทำออกมาจบได้สวยงามเนียบเลยนะอันนี้ขยับมาอีกนิดนึงครับในส่วนตรง closet นั่นเองนะฮะตรงนี้เราก็จะเลือกใช้นะครับเป็น closet ที่เป็นตาม floor plan เลยนะครับทำเป็นตัว L นะครับ L shape นะครับแล้วก็ตัวหน้าบานเนี่ยเราเลือกใช้เป็นบานสไลด์เนื่องจากอยากจะให้มันประหยัดพื้นที่นะครับเวลาปิดเปิดพวกนี้ได้ความสะดวกด้วยนะครับแล้วก็มีการซ่อนไฟ material ที่เราใช้เนี่ยก็คือจะเป็นตัวบานกระจกสี Euro Bronze นะฮะเอามา match นะครับคู่กันกับตัวเฟรมที่เราเลือกใช้ก็เป็นสีที่มัน match กันนะครับก็เป็นสีออกเป็นสีน้ำตาลเป็นผิว hairline นะครับสวยดีนะครับตรงนี้ลงตัวเลยเวลาที่เราสไลด์หน้าบานนะครับมันก็จะเป็นแบบ soft close เปิดปิดใช่ไหมแล้วก็ไฟมันก็จะติดขึ้นมานี่แบบว่าเอฟเฟกต์สวยงามมากๆนะครับอีกหนึ่ง detail เล็กๆนะฮะตัว material ไม้ที่เราใช้เนี่ยมันสีค่อนข้างเข้มใช่ไหมเราก็ไม่อยากให้รู้สึกว่าตรงนี้มันดูจมเกินไปนะฮะเพราะฉะนั้นด้านหลัง backing ของตู้เสื้อผ้าเนี่ยเราเลือกใช้ลามิเนตอีกตัวนึงครับเป็น texture ผ้านะครับที่เป็นโทนสว่างขึ้นมาเอามา mix and match กันนะครับให้ออกมาตัวตู้เสื้อผ้าเนี่ยมันไม่ดูจมเกินไปเวลาใช้งานนั่นเองนะครับ ขยับออกมาเป็นฟังก์ชันของ dressing table นะฮะตรงนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยเปิดห้องเข้ามาปุ๊บเจอ dressing table ก่อนนะฮะตรงนี้เรามีการดีไซน์กันนะครับในเรื่องของกระจกที่มีการซ่อนไฟทำแบบ full size เลย full height เลยนะครับตั้งแต่พื้นจดฝ้าเลยนะฮะ ใหญ่มากๆเต็มตัวนะครับแต่ความเฟี้ยวมันมากกว่านั้นนะฮะคือเราเอาตัว top ของ dressing table เนี่ยไป เสียบมันตรงกลางเลยนะฮะก็คือเหมือนไปตัดทำให้ตัวกระจกมันขาดออกจากกันนะครับซึ่ง detail เนี้ยแบบนัวมากทำยากจริงๆนะฮะนี่ก็ต้องเคลียร์แบบกันหลายรอบเหมือนกันกับทีมงานนะครับก็คือมันมีทั้งไฟทั้งกระจกที่ต้องกุออกมามีทั้งหินมีทั้ง step ยื่นวางของมี ไม้มีไฟซ่อนต่างๆอะไรเงี้ยมัน detail มันนัวมากๆเลยนะฮะก็ใช้พลังงานในส่วนตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะฮะแต่สุดท้ายนะครับทาง owner แบบว่าโอ้ happy มากแบบตรงปกมากเลยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบโอ้ใจฟูทีมงานทุกคนนะครับ happy มีกำลังใจในการทำงาน ให้อย่างเต็มที่ต่อๆไปนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ EP นี้นะครับที่ KALM Penthouse Ari นะฮะคอนโดที่มีความ unique มากๆนะครับใจกลางย่านคาเฟ่นะครับซึ่งเราก็ได้รังสรรค์จินตนาการออกมา ไม่แพ้ในย่านนี้แน่นอนนะฮะก็สำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาดีไซเนอร์อยู่นะครับก็สามารถที่จะติดต่อทางอดัมเข้ามาได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Instagram ทาง YouTube DM เข้ามาได้เลยนะฮะและถ้าหากท่านผู้ชมนะครับกำลังมองหาเฟอร์นิเจอร์สวยๆ งานพรีเมียมมี character มีสไตล์นะฮะสามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชมที่โชว์รูมของเรานะครับที่ Adam Flagship Store นะฮะอยู่ที่ CDC ตึก D-Dock ชั้น 2 นะครับเปิดให้บริการทุกวันนะครับตั้งแต่เวลา 10 โมงครึ่งจนถึง 1 ทุ่มนะฮะมีทีมงาน Design Specialist คอยให้บริการทุกท่านอยู่นะฮะ และจากท่านผู้ชมนะครับไม่สะดวกเข้ามานะครับสามารถที่จะทำการ onlineช้อปปิ้งได้ง่ายๆอยู่ที่บ้านนะครับเพียงแค่เข้าไปที่ www.adamofficial-th.com นะฮะสามารถที่จะเข้าไป customize นะครับซ้ายขวาเลือกสีผ้าปรับ dimension อะไรต่างๆนะครับเหมือนว่าท่านผู้ชมเนี่ยอยู่ที่โชว์รูมของเราเลยนะฮะและท่านผู้ชมนะครับถ้าเกิดชื่นชอบ EP นี้นะสามารถที่จะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ Subscribe ทาง Channel ของเราไว้นะครับ ADAM DECOR CENTER นะครับก็จะมีงานออกแบบตกแต่งสวยๆ ภาพสวยๆ ทีมงานของเราตั้งใจทำมากๆนะฮะออกมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องในโปรเจกต์ปีนี้นะครับมีอีกเพียบเลยนะที่จะรอออกมานะฮะสุดท้ายผมและทางทีมงานอดัมนะครับต้องขอขอบคุณทาง owner ใจดีนะฮะที่อนุญาตให้เรานะครับพาท่านผู้ชมมา walk through ดูผลงานการออกแบบตกแต่งสวยๆที่นี่นะฮะที่โครงการ KALM Penthouse Ari นะฮะ สำหรับวันนี้นะครับผมแล้วก็ทางทีมงานดำก็ต้องขอขอบคุณและขอตัวไปก่อนนะครับพบกันใหม่ EP ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ